สวัสดีครับอยู่กับผมครับนาย Merigano ฮะอยู่ใน
เอามึงถ่ายด้วยเหรอเนี่ย
กูถ่ายแล้วดิไง <laughs> อยู่ในเกม Resident Evil 6 นะฮะอยู่ในโหมด Mercenary ฮะก็วันนี้เราก็อยู่กับไอ้ใบฮะหรือว่าพี่ใบ69ของเราฮะ
ไม่มี69ไอ้เหี้ย
กูจะตั้งให้69คุยอะไรกู
โอ้โหทุเรศเลยอะเลิกก็ทีเลยครับเลิกนานจัง
สักครู่สิครับมาเชเล่นยังไงครับผมไม่เคยเล่น
หืม หืม
มีตั้งแต่มีเกมนี้ไม่เคยเล่น Mercenary ฮะเล่นยังไงครับ
จริงดิเหมือนภาคห้า
ภาคห้าเล่นยังไงอ่ะ
ตอนแรกนะเห็นมึงเล่นกับไอ้ชองอยู่
กูไม่ได้ตอแหลเว้ยกูแค่บิดเบือนความจริง
ใส่ไม่ดีฮะเดี๋ยวเข้าเกมว่าเดี๋ยวรู้ไอ้เหี้ยคนนี้ใส่ไม่ดีเขาอยู่ในเกมเยอะฮะ
ใครจำกัดความ อย่า เล่นไงวะ
หืม
ลืม
กูลืมจะกูกด spacebar วิ่งไอ้ยกดแทะ shift วิ่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครโอ้ซอมบี้กูอยู่ตรงไหนเนี่ยเอ้ยมึงอยู่ไหนกูจะไปหามึงรักมึงมากเลย
ไม่วิ่งเก็บเวลาไปก่อน
เวลามันอยู่ไหนหมดอะ
เดี๋ยวค่อยกัน
กูลืมหมดแล้ว
วิ่งไปเรื่อยๆอ่ะกูก็ลืมเหมือนกัน
อ๋อเจอแล้ว โอเค เฮ้ยโดดลงทำไมเวลาคือยาพิเศษ
ไม่ใช่เหี้ย
โทษไม่ได้ตั้งใจแม่งเหมือนกูมาเป็นตัวประกอบเขาอะ ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย
เย้ใจเย็นโอ้โอ้โอ้
มันอยู่ข้างบนนะมันต้องไปอีกทางนึงอะ
กูวิ่งไปให้ ฆ่าผีไปเลยก็ได้
ผีมันอยู่ไหนอะ
ผีก็เดินอยู่เต็มกูเลยเนี่ยตรงนั้นมึงไม่มีเหรอ
ไม่มีวิ่งอยู่คนเดียวเนี่ยอโลนมากเลย
เอ้า
โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้อย่าโดนเขากัดสิ นี่ไงนี่ไงคนที่ใส่ไม่ดีเนี่ย
อากาศหนาวต้องใช้ทิฟฟี่
ดูชุดกูใส่เหอะเฮียโคตรหนาวอ่ะ
ว้าวเนี่ย
แม่งแม่งชุดเด็กประถมไอ้เหี้ย
เดี๋ยวคุยถามเลยเด็กประถมมันสูงขนาดนี้เหรอวะ
ไอ้เด็กโข่งไง
ลำชั้นเนี่ย
ที่เขาเป็นคออักเสบไอ้เหี้ยดู
ขอเสพเหรอวะ ไม่สบายเนี่ย ไอทิฟฟี่แผงสีเขียว
ผีอยู่ล่างเต็มเลยมันชอบอยู่ตรงกลางตรงหิน
แย่งกูทำไม แย่งกันทำไมจะแย่งกันทำไม
ไปดูนั่นสิหมาน้อยเฮีย
เฮ้ย มันตามหลังมึงอะ
ใช่ปะอ๋อหมา มีคนนึงตามหลังมันอยู่เหมือนกันอ่ะ
โอ้เขาคือผู้โชคดีโอ้โหโดนถีบโหดสัตว์
ก็อย่าทำกับเขาดิ โหนายไมเคิลไอ้เหี้ย
สมเกียรติ
ใจเย็นใจเย็น
เกลียดความจริงแม่งเกลียดความจริงชัดๆเลยกู
อย่างนี้ไม่ดี โอ้ล้มล้มล้มแล้วล้มแล้ว
ล้มแล้วต้องซ้ำ
คนล้มต้องกระทืบไอ้เหี้ย
ใครสอนวะ
ที่โรงเรียน
อย่าบอกแล้วใครสอนกูจะไปฆ่ามัน
ที่กูต้นไอ้เหี้ยกูต้น
กูตอน
โหไอ้เหี้ยทหารใส่เกราะอีกแล้วกูระเบื่อมึงจัง
กูเบื่อทุกตัว กูเบื่อทุกตัวที่มันตอบโต้ก็ได้อะ
งั้นไปเล่น มึงไม่ต้องเล่นแล้วไป ถ้าจะเอาของงั้นนะ
อยากเล่นพวกโหมด beginner อะไรอย่างเงี้ย มีไหม
ไอ้เหี้ย beginner ก็เกินไปยิงหูสองทีหัวแม่งระเบิด ตำรวจไม่ถือขวานไม่เป็นไร
ไม่เขาอาจจะทำหน้าที่แทนพวก นักดับเพลิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบัตช็อต มึงทำอะไรอ่ะมึงทำอะไร
กูจะเคาน์เตอร์มันไม่โดนอ่ะมันไม่โดดหากูมันโดดหามึงอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำอะไร มาโดดเอ้ยไอ้เชี่ยมาตัว
ไอ้แจ๊บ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 อ่ะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยกูเกลียดเชี่ยนี่มากเลยไอ้
เขาตายแล้วคนคออักเสบ เฮ้ยมันโดดหามึงอ่ะ มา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 หายตัว
กูรู้มึงถนัดสู้กับมันนี่ฮะเอาเลยเอาไปเลยฮะกูถนัดสู้กับซอมบี้มากกว่า
เหมือนโยนขี้ให้เพื่อนเลยนะ
ประมาณนั้น
เห็นว่าสู้ได้แล้วก็ตามมึงไปอีก เห็นปะ
เอ้ยกูทำเท่าที่กูทำได้คือกูก็หมายความว่ากูไม่ทำมากกว่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แหลกดูเฮี้ยนะ เฮ้ยทำอะไรเขาอ่ะ
เขาโดดมาหากูไอ้เหี้ย โดดมา
เอาโดดหามึง เชี่ยรอเคาน์เตอร์ตั้งนานเลว
เยอะแยะเต็มไปหมด
ทำอะไรเอ้า อยู่ดีหัวเดือดๆเป็นเวนอมเลยเฮีย โอ้ยคนคออักเสบเลยเฮีย
โอ้โห โอ้โหกู
ระเบิดระบวยเยอะแยะเนี่ย
จบเหี้ย ไม่ใช่ตีกู
โอ้เอสเลย
เอ้จบไปได้สวย
ปลดล็อกด่านนะก็
ยังเอ๊ะปลดล็อกแล้วปลดล็อกแล้วปลดล็อกไปด้าน
ถ้าเล่นได้เอสแล้วแม่งไม่ปลดล็อกกูจะบอกว่าเกมมึงเสียไอ้เหี้ย เฮ้ยเชอรี่ มาก่อย
มึงอยู่ข้างบนมึงเอาเวลา
มีบุคลากรอยู่ข้างบนเคลียร์กัน
บุคลากรเรียกซอมบี้ว่าบุคลากรเลยเหรอวะโอ้โห
จริงก็เป็นบุคลากร อย่างนี้
เป็นการให้เกียรติที่ดีมาก
อย่าฆ่าเขาอย่าฆ่าเขา
ถ้าไม่ฆ่ากูก็ไม่รอดไอ้เหี้ย
เขาไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรยิงกูเอายิงกูเอาเลยสัตว์โอ้โห
เฮ้ยดักแด้ดักแด้ดักแด้
โอ้โหโอ้ไม่เอา เยี่ยมยอดกระเทียม
เดี๋ยวมันคุกเข่าเดี๋ยวมันก็ตายเองใช่
โอ้โหฉันกำลังอ้อนวอน
นะคุกเข่าแล้วเขาจะตายแล้วตุ้ม
เอ้ย หน้ากูเอ้ยทางนี้ไม่มีคนเลยเหี้ย
ตรงนี้มีไอ้สัตว์ ตรงนี้มี
กูหมายถึงที่กูไปมันไม่มี
นั่นแหละแต่ตรงนี้มี
กูขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ยคนมายืด ระวัง
ลูฟี่ใครมาคานอะไรตรงนี้วะโอ้โห แมงสาบไอ้เหี้ยเป็นมึงชอบแมงสาบเหรอ
เฮ้ยแมงมุม
กูเรียกไงแมงสาบชัดๆ
คือแมงมุมสไปเดอร์แมนเนี่ย
สไปเดอร์แมน
โอ้โห
แล้วก็พาเพื่อนมาเล่นด้วย
ไออีตัวนี้อีตัวหนึ่งไม่เอามาเลยนะตัวอื่นเอามาได้ยกเว้นตัวนั้นตัวเดียว
กูสู้ไม่ได้กูถึงเอามันมา มีกด mark ให้เพื่อนเห็นไม่ได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ ไม่มีมั้ง
อยากให้มีมากเลยโอ้โอ้
เอาเฮ้ยแดงแดงแดงใจเย็น วิ่งมานี่วิ่งมาหากู
มันมีทั้ง sniper มันมีทั้ง RPG อ่ะมึงคิดเอาดิ
เอา
เดี๋ยวมึงเจอไอ้สัตว์รัสเซียโหดสัตว์อ่ะเจอละ
ใคร
ไอ้สัตว์โดนยิงเหี้ย
โดนตายละเฮีย sniper ยิงระยะไกล
มันมีอีกตัวหนึ่งไอ้สัตว์
ไอ้ต้นมึงรู้ใช่ป่ะกด Q แล้วมันเพิ่ม stamina
เหรอวะ ไม่เห็นรู้เลย
กดดิ
เพิ่มยังไงวะกูอยากรู้จริง
แต่ต้องหมดแบบสีแดงนะ
มันทำยังไงวะมันทำอะไรวะกูถามหน่อย
ลองกดดิ ไม่แกล้งหรอกจริง
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว ดีนะกูอยู่ที่โล่งๆเออลูฟี่
ลูฟี่ตายแล้วพี่ลูฟี่แพ้กระสุนนะครับ
เย่ ลูฟี่แม่งมี2ตัว บนน่ะบนเต็มเลย อยู่กับมึงอ่ะเฮ้ยลูฟี่เต็มเลยอู้ไม่
มาละมาช่วยแล้วอ้าวกูก็ขึ้นกระไดทำไมเนี่ย
ทำไรเพื่อน
วิ่งเลยชนกระได หลบไปเลย
มนุษย์กลายพันธุ์นี่เฮีย โอ้โหร้อนแรง
บอกให้หลบไปนะเว้ยบอกกันนะเว้ย
ผมเป็นคนมีไฟ ผมเป็นคนมีไฟเอ้ยถอยมา ถอยมาตุ้ม
ผมไม่ชันเอเลยเฮีย
เย่ แม่งฟันกู
เน่าเน่ากว่าที่คิด
โอ้เจอเวลาคนเราต้องการเวลา เวลาอยู่ข้างบนน่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปเอาข้างล่างมันข้างล่างก็เยอะอยู่เหมือนกันเดี๋ยวก็ขึ้นไปเอาก็ได้ มันชอบซ่อนอยู่ในซอกในห้องอะ
ไอ้หลืบเนี่ย ขึ้นยังไงอ่ะขึ้นไปข้างบนยังไง
มีบันไดอยู่อะหาเอา
กูก็ไม่น่าถามเลยเนาะ
<laughs>
และดูกูโง่เหลือเกิน
ถ้ามึงถามกูก็ตอบไปทุกครั้งเลยเว้ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหนกูก็เดินมั่วๆเจอก็ขึ้นเอาง่ายคือกูจำได้คนเดียวคนอื่นแม่งจำไม่ได้บอกคนอื่นไม่เป็นอ่ะ
อ๋อ เป็นการให้ทำร้ายจิตใจผู้อื่นเนี่ย โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ยอย่ายิงหัวเขา
ไม่ทันแล้ว บอกช้าไป
เราเล่น เราเล่น
โอ้ไม่ <laughs> บางครั้งกูก็ไม่เข้าใจว่ากระโดดกลับหลังทำไม
เป็นอย่างเงี้ยแหละกูไม่เข้าใจเกมนี้เหมือนกัน
ยิงเราอยู่โดดกลับหลังเนี่ย
เขากลัวเปล่า
กลัวเฮี้ยอะไรทำไมต้องกระโดดกลับหลังด้วยบอกว่าโปรเยโปโลเยเอาบอกเงี้ย
ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่โทษบิดเบือนความจริงเนี่ยโทษไม่ได้ตั้งใจ
ผู้สื่อข่าวไม่ได้แน่ครับตัว ข้างหลังข้างหลัง
มึงเอาคืนจากการลัดคีปกูไอ้สัส
นานแล้วเรื่องมันนานแล้ว
<laughs> เรื่องมันนานไปละ
นี่ก็เพื่อนเดินข้าง
ก็เพื่อนที่อะไรเพื่อนมันอยู่โคตรห่างไอ้สัส ตูม
ๆไอ้บอสรับออกอ่ะต้น
บอลรับ ตัวอะไรวะ
พึ่งมั้ง
เฮ้ยไอ้สไปดี้มึงมาว่ะ
เชี่ยจับไปหาไม่ได้เจน นี่ยาจริงด้วยพึ่ง
เหี้ย ไหนวะเออโอ้กูเห็นละ
โอ้ ฆ่าอะไรก็ได้
มันอยู่ไหนอ่ะตัวมันอ่ะเออเห็นละโอ้จะตายห่าแล้วจะตายแล้ว
โอ้อย่าทำอย่างนี้
ไม่ อย่ายุ่งกับกู อย่ายุ่งกับกูถอยไป
อยู่ไหนวะอยู่ข้างล่างเหรอ
เออตาย
โห
แม่งโดนผึ้งกัด โดนผึ้งกัดโดนแมงมุมกินเนี่ย
มาอยู่ในรูทำไมวะ
เก็บเวลอยู่เนี่ยฟาร์มอยู่